ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทาง YouTube ด้วยค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามา อ่า แกงคั่วสับปะรดใส่หมูค่ะพี่น้องค่ะแกงคั่วสับปะรดใส่หมูก่อนอื่นเฮาก็สิมาปอกสับปะรดก่อนค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนค่ะ เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ มีพริกแกง มีพริกชี้ฟ้า มีใบมะกรูด อ่า หมู สับปะรด แล้วก็ตามด้วยมะกะทิค่ะ แนวขาดบ่ได้เนาะ แกงคั่วสับปะรดใส่หมูค่ะพี่น้อง มา มาลงมือเฮ็ดกันค่ะ กระทะเดือดแล้วเราก็สิเอากะทิลงไปค่ะ กะทิลงไปเคี่ยวก่อน แล้วเราก็จั่งสิใส่พริกแกงเผ็ดตามลงไปค่ะ พริกแกงเผ็ดเคี่ยวให้แตก เราค่อยมาใส่หมูค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ ยายจิ๋มก็สิใส่สับปะรดลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ อ่า สับปะรดลงไปก่อนค่ะ จากนั้นแล้วเราก็จั่งสิมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีคนอร์ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แนวนี้จิ๋มใส่เนาะ เรื่องรสชาติก็เอาเฮาปากเฮาว่าโลดค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ มักหวานส่ำใด มักเค็มส่ำใด เฮาก็ใส่เอาค่ะ สับปะรดสุกแล้วเราก็สิใส่พริกชี้ฟ้า แดงกับใบมะกรูดลงไปค่ะ เป็นว่าแล้วล่ะค่ะ แกงคั่วสับปะรดใส่หมูของยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็ได้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ